สวัสดีจ้าตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ไอจนเสียงแหบนะคะ สุดคูป่ะนี่ แต่เธอใส่ส่ง ถ้าแตงโมใส่ส่งสีชมพูนะคะ นี่คูเลย ดูนี่ไม่ตาย อุ้ยใครอยู่ไม่ลานค่ะ อันนั้นก็แม่ ฮะ หมูปิ้ง อุ้ยโอเคค่ะ ใช่ละเอ้ย บรรยากาศ นี่หมูปิ้ง ร้านค้าร้านเขาก็มีนะคะ
ข้าวไม่มีเลยวิ่งไปบ้านยายแก้วหน่อยดิ
เขาเบิดบ่ค่ะ
เขาเมดเดี๋ยวไปเอา
อืม
นั่งนั่งขาได้นั่งขาได้นั่งเลย
จองไว้จองไว้จองไว้
จงไว้จงไว้
นี่ละแม่หนูเอาซองไม้ห่อนๆนี่ละค่ะ
จงยัง หืม
เอาซองไม้ห่อนๆนี่ละค่ะ
ห่อนหมดเลยจ้ะนี่
เอาบ่ค่ะ
แงนกำลังเอาขึ้นดูเจ็ดใหม่จ้ะ
นี่นะแม่ผมเอามาใส่แล้วนะ
นี่ละค่ะ
ไม่เท่าไรแม่
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวถุงนึงนะคะ
ไม่สิบบาทจ้ะ
เดี๋ยวรอข้าวเหนียวกันนะคะ
โอ้ยสี่ก้อนเลย
วิ ค่ะ
เอาก็เอาสี่ก้อนเลย
อุ้ยแม่บอยไปเอามาจากไสค่ะ ซื้อมาจากไสน้ำ
ย่างตรงไป
เท่าไรแม่
ร้านขายโจ๊กก่อน
นั่น
เท่าไรค่ะ
เขียวนั่น
เท่าไรค่ะ
ถ้าบอก
จักบาท
สาม
สามสิบคะแนน
โจ๊กกับสามสิบแต่โจ๊กไปนาทีเบอร์เลยละเดี๋ยวโจ๊ก
อืม
อ๋อโจกขายขายโจก ไอ้ขวัญมาอยู่ไอ้ขวัญไปตลาด
นี่เป็นขายโจ๊ก
ไอ้บอกผัวมันขายหรือว่าเมียมันขายเมียมันไปอยู่เมียมันไป
อีไก่เลยเนาะ
หัวค่ะที่เรากันแหละ
อ่ะเอเอ็ม
อุ้ยส
ใส่เขาก่อน
แม่เขาเนี้ยเท่าไหร่ใช่ไหม
ข้าวเหนียวห่อห้าบาทจ้าเขายังไม่ทันมาเดี๋ยวเขามาแป๊บนึง
เอาเอาห่อหนึ่ง ห้าสิบบาท สี่ ห้าหกครับ
เขาบ้านนี่จะมุก
เดี๋ยวว่างก่อนว่างก่อน ถือของประมาณ
ให้ทางสายฝัน
งานงาน
คือสิฟ้าฟัน หลายอย่างแท้น้อ
ขายก่อนถือของประมาณ
ให้เด้อ นั่งให้วันนี้ เอ้า โอ้ยเชื่อคือไอคักนะ
แค่เอาสองใหม่แล้วก็เอา
ร้านค้าก็มีนะคะเดี๋ยวจะไป
เอาหนึ่ง
บนร้านค้าก็มี เขาร้านค้านำบ่
โอ้ยตามมนเทียน ตามมนเทียนถูกไว้
อืม
รับให้จะลอย
จ้ะ โอเคค่ะ
บ่เอาบ่เอาแล้วบ่เอาดอกตามมนเทียนเดี๋ยวเราสิรถ
เดี๋ยวนี้อยากนอนแรงแม่
เขาไม่แข็งแรงขึ้นรถลำบาก
อันแม่นอันกินขวดอันซาวบาทน้อยน้อยนะ
เมดหรอ
บ่แม่นน็อกไปเลยบ่หั้น
เกลี้ยงเลย
คำบ่ไม้นะ
ที่เฮ็ดให้นอนหลับ
เออ
ถ้าหนึ่งกินแนวที่เฮ็ดให้บ่นอนหลับ
บ่ล่ะ
คือเราได้ไปเลย
ว่าสิบ่เว้าแล้วนะคะว่าเมื่อย
เที่ยงซอยนี้
มื้อนี้แบบ energy บ่ทันเต็มที่นะคะ เมื่อยแรง ไอแล้วบัดนี้มันเมื่อยท้องไหมคะ แล้วมัน เมื่อยเมื่อย เอาแดดคือออกบัดนี้ ใครอยู่เมื่อวานฝนบ่ตกนะคะ เมื่อวานนึกว่าฝนสิตก บ่ตก ไคอยู่ ไปฮอดพื้นจื้นว่าซั้น อุ๊ย กล้วย All new crepe crepe and drink เขาร้านค้าถามบ่พี่ เขาร้านค้าถามบ่ ไปบ่นี่ ฉันอยากนอน นี่แบบอยากนอนแล้วนี่ ตาก็สิมึนพู้นล่ะค่ะ ฮะ แม่นคือกัน ตื่นขึ้นมายามใดนึกว่าแต่ฝนตก เปิดหน้าต่างขึ้น บรรยากาศ เอาแดดคือออกวะ แดดคือออกค่ะบัดนี้ อืม คนจั่งน้อยน้อย
กูมาจากหัวกูวะ เขาคือมาด่าเจ้าเหรอ
ตอนนี้มายังนะ นี่ค่ะข้าวเหนียวมาแล้ว เห็นบ่ ใช่
ซื้อหมูก่อน
บ่ไหวแล้วค่ะ ตาสิปิดละ
ก็เขาไปว่ะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ไม่ข้าวก็ไม่ไปตั้งแต่
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวห่อละห้าบ่ค่ะ
ครับผม
เอาข้าวเหนียวสองค่ะ
คนละคนละถุงใช่ไหมครับ อันนี้ยี่สิบห้า
ข้าวเหนียวสองค่ะ แล้วก็จะไปร้านค้านะคะ
เดี๋ยวเอากระเป๋า
โอ้ยตาสิปิด มีช็อกโกแลต โอ้ไม่ใช่ ดาวนี่
ไม่ใช่
ใช่ อุ้ย อุ้ย จักบาทค่ะ ยี่
กาวกาว
จ้ะ
กาวบาท
จ้ะ ไม่มีสปอนเซอร์
เอาไปดิเปิดสิ
เอาขวดหนึ่งค่ะ เปิดมาเป็นเนี่ย
นี่นะ
แม่นค่ะ ใช่ได้จักบาทค่ะ
เนี่ยนะเนี่ยนะ
แม่นค่ะ
ห้าบาท
เอาขวดหนึ่งค่ะ
หนูวันนี้หนู บอกหน่อยบอกเขาหน่อยจ้ะ ชาไทยนะ บอกเขาหน่อยจ้ะ
แม่นค่ะ
ชาไทย นี่ไงหนูเอาอะไร น้ำเปล่า น้ำสิบห้านะ เปล่า เอาเท่าไหร่
น้ำยาซักผ้าอยู่ไหน
เอาสิบห้า นั่นน่ะเลือกมาเลยเลือกมาเลย เลือกเลยเลือกเลย ยี่สิบยี่สิบเนาะ
อืม
ห้าบาทก็มีเนี่ยห้าบาท
ค่ะ
นั่นห้าบาท
เอาซ้ำนั้นค่ะแม่ โอนจ่ายได้บ่ค่ะ
บอท
โอเคค่ะ นี่ก็ได้แนวกินแนวอยากมาแล้วนะคะ ก็จะไปหานอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL นำแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่มีแฮงว่าสิเว้าค่ะ จะตุ้ย โอเคค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สำหรับเช้านี้